วันนี้ผมจะมาแคสเกมนะครับ
ครับนี้ผมมาแคสเกม
เกมต่อสู้กับด่านหนึ่งครับ ผมมาเจอด่านหนึ่งครับ
ผมปกป้องครับ
ผมกับผมอะนักแคสเกมปืมครับ ชื่อจริงก็ชื่อนักแคสเกมเอื้องกุล
ผม channel ช่องนี้แหละครับ คุณฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ
ผมเหมือนกันนะครับ โอ้ผมรู้แล้วครับ อันนี้ก็คือโจมตีนี้ก็คือมี
ของของ ของน้องผมก็คือช่องเอื้ออังกุลยศสินนะครับ อันนี้ ไม่ได้มีคน เม้นมาครับ แต่ผมอยากทำมันเอง แค่อยากอยากให้พวกคุณเม้นมากันเยอะๆนะครับ ถ้าพวกคุณไม่เม้นผมจะเอาอะไรมาตอบ ใช่ไหมล่ะเพิ่ม
ใช่ครับ โอ้โหครับ โอ้ มีคนมาต่อสู้ผมแล้วอืมผมฟันตายเรียบ อีกคนก็มา
ผมไม่รู้นะครับว่ามี
เจอพลังผมสักหน่อย
เกมนี้มันเป็นเกมอะไร
ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าผมว่าจะผมจะกอก
โทษ โทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ขอเดี๋ยวเราสักพักนะครับโฆษณาอยู่ครับตอนนี้ นอกว่าตอนนี้ครับ โอ้โห
ขออนุญาตนะครับ เอ่อ
ขออนุญาตนะครับมันกากมากครับ ผมว่าผมฟันแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วมั้งครับ
ขอพี่
ตาพี่ของผมนะครับ นักแคสเกมศิลปะที่ชนะชนะคนครับ
มันครับโอ้ย นะครับ
ชื่อเล่นชื่อนักแคสเกม ปกป้องครับ
ไม่ใช่มาคาเกม บอกว่าคาเกม คนที่คัดเกมคือคนชื่อปกป้องนะครับ อายุเก้าปีครับ เขาบอกว่า อาจจะบอกว่า เก้าปีทำยูทูบได้แล้วเหรอครับ
พี่ป้องเก้าปีจริงเหรอ
ทำได้ครับ เนี่ยสิบปีแล้ว
จริงพี่ป้องเกิดห้าศูนย์ใช่ไหม
เออพี่ฮาตูน
อ่าก็เป็นเพื่อนหนูดิ
เออ ไม่ใช่เพื่อนหรอกเฮ้ย
ใช่
ขอโทษนะครับ น้องร้องครับ น้องก็ร้องครับ
เดี๋ยวเราไม่ค่อยจะเขียนน้องคนนี้ครับ โอ้โหตามผมแล้ว
แป๊บนึงนะครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
มันเป็นเกมที่
ผมมาเล่นอีกตาหนึ่งแล้ว
บันไลมากครับ
มันเป็นเกมที่กระจอกและด้อยมากเลยครับ โอ้ผมฆ่าเดี๋ยวมันก็ตายหมดแล้วมั้งครับ
นะครับ ผมผมจะเล่นแค่สามด่านนะครับให้พวกคุณไปโหลดเองครับ
ใช่ครับ โอเคครับมันแล้วมันใกล้จะหมดเวลาไปแล้วนะครับ
และตอนนี้ผม ผมเหนื่อยมากครับ ใช่ไหม
ผู้หญิงคนนี้ก็โดนผมฟันเลขคนนี้ก็จะโดนผมอีกแล้วครับ ผมจึงตามลูกศรไป
เดี๋ยวนะครับ ผม
โอ้โห
คุณพวกคุณอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ทำไมเหมือนกับว่าเขาไม่ทำอะไรผมเลยครับ
พบกับช่อง จิรพัฒน์คุณมานะจีมาโช channel นะครับ
นี่กับเจอผม เจอผมสักหน่อย ผมไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงผม ไม่ต้องห่วงครับผมไม่ตายง่ายแล้วครับ ไอตัวนี้ผมไม่กลัวมันหรอกครับ
มันเป็นพวกกังฟูนะครับไม่มีใครสนใจหรอกครับ
ไอตัวนี้ผมไม่กลัวมันหรอกครับ
เพราะว่ามันเป็นเกมที่ปัญญาอ่อนนะ
ที่ปัญญาอ่อนกระจอก
ผมผมผมโหลดมากันเฉยๆครับ
ดอยๆมาก ผมโหลดมาเฉยว่าผมไม่รู้นะว่ามันจะสนุกก็ถูกโหลดมาเล่นเฉยๆครับ
เพราะ ใช่
ไม่เป็นอะไรแล้วผมขอวิ่งหนีไปก่อนครับเหมือนกับว่ามันโมโหแล้ว อือหือ
ตาต่อไปนะครับพวกเราจะมา สอนการตกปลา พรุ่งนี้เช้าตอนหกโมงเจอกันที่ ไร่ของปู่ของน้องผมเองครับไร่ของปู่ใครครับ
ปู่ผมครับนักแคทเกมเบื่อคุณนภสิทธิ์ครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะตกปลาให้ดูครับจะไปต่อกี่ตัว ไปดูกัน ห้ามพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับใครยังไม่ได้เข้าไปดูคลิปของผมนะครับกด subscribe แล้วจะได้ดูคลิปของผมนะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับโอ้โหโอ้โหไม่เป็นอะไรครับตอนนี้ ผมกลัวมากครับตอนนี้
น้องน้องนอนน้องนอนอยู่นะครับ
โอ้โหครับมันตายยังผมก็ไม่รู้ครับตอนนี้ ตอนนี้มันตายแล้วครับเราก็จะไปสอนวิธีการตกปลากันแล้วนะครับ
มาแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคครับเรามาตกปลาเลย
นี่ครับ โหลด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  ใช่ไปจบตกปลาจริงๆ
ฮะ
โหลดโหลดนะครับชื่อเกมนี้ครับ แค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ